สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเรามีเมนบอร์ดนะครับหรือว่า motherboard หลายๆ คนเรียกกันจากทาง Gigabyte ตัวนี้ครับต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นชิปเซตตัวใหม่ เป็นชิปเซตในซีรีส์ใหม่ ที่จะเป็นตระกูล 100 ซีรีส์นะครับ แน่นอนว่าตั้งแต่รุ่นซีรีส์ Z68 Z77 Z97 จนมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีพวกตระกูล H H ก็เป็นรุ่นที่รองลงมาสำหรับคนที่ระดับล่าง ไม่ใช่ระดับล่าง ระดับงบน้อย แล้วก็ไม่ได้ใช้งานฟีเจอร์อะไรเต็มรูปแบบนะครับ ตัวนี้มาในรุ่นของ H170 D3HP
Watch it fall apart. Oh, why must you bear this burden alone? Oh, you know it breaks my heart. Oh, you know it breaks my heart.
โดย d3hp ก็เป็นชื่อรุ่นของเขา H170 เป็นชื่อชิปเซ็ต โดยตัวนี้มาในซีรีส์ของ Ultra Durable โดยตัวนี้เหมาะสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับ หน้ากล่องก็มาแบบเป็นเหมือนโลโก้นะฮะของ Ultra Durable ธรรมดา ด้านล่างก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ โดยฟีเจอร์ของเขาจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลย ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรละ ฟีเจอร์ของเขาครับ ก็จะมีในเรื่องของนี่ฮะ การใช้งานร่วมกับ USB Type C นะครับ ก็เป็น 3.1 นั่นเอง สามารถต่อกล้องสมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตต่างๆ ได้ รวมถึง external hard disk ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะฮะ ได้หมดเลยสมาร์ทโฟน ต่อมาครับ M2 ครับ ตัวนี้มีความแรงกว่า SATA 3 แน่นอนครับ M2 ในซีรีส์ใหม่ๆนี้ หมายถึงชิปเซตใหม่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีผลต่อการใช้งานมากขึ้นนะฮะสำหรับใครที่แบบไม่ได้ต้องการใช้ SSD หรือว่า hard disk ทั่วไปนะครับ ก็ใช้ M2 นะครับ ติดตั้งลงบอร์ดแรงกว่านั่นเองนะฮะ ต่อมาตัวนี้ครับเป็นตัว Intel LAN นะครับ เป็น Intel Gigabit LAN ตัวนี้ใช้ชิปของทาง Intel เองนะฮะในการใช้งานต่อผ่านระบบ Network นั่นเอง ด้านบนส่วนนี้ก็ USB 3.1 นะครับ เป็น Gen 3 ก็มีความแรงกว่าเดิมนั่นเอง ตัวนี้ก็บอร์ดใช้งานแบบงานใช้งานทั่วไปอะเนาะ มันไม่ได้เหมือนพวก gaming ที่ต้องมีแบบมีฟีเจอร์ gaming เยอะแยะมากมาย ไม่ได้เหมือนรุ่นของ Overclock นะฮะที่มีการชูโรงในเรื่องของภาคจ่ายไฟต่างๆ สล็อตต่างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเน้นใช้งานจริง ๆ จังๆ เลยนั่นเอง ส่วนด้านล่างครับ ตรงนี้จะเป็นฟีเจอร์ของเขาฟีเจอร์ของทาง Gigabyte เอง ทั้งในเรื่องของตัวขา CPU นะครับ ขา CPU ที่เอาไว้ติดตั้ง CPU นั่นเองนะครับ มันมีส่วนผสมของทองคำด้วยนะฮะเพื่อให้การใช้งานที่เขาเรียกว่าเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับถัดออกมาตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของ BIOS นะครับ มี Dual BIOS นะฮะ เผื่อ BIOS ก็มี BIOS สำรองมาให้ แล้วก็ HD Audio ตัวนี้ครับ เป็นใช้ Amp Up นั่นเองนะฮะ Amp Up ก็อยู่คู่กับ Gigabyte มานานแสนนานนะครับ Capacitor ก็เป็นแบบสีทองนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ High เขาเรียกว่า High End เลยอ่ะ ก็เป็นตัวแบบของดีนะครับ นั่นเอง ทนทานต่อการใช้งานสูง แล้วก็มีส่วนของตัวการกัดลาย PCB นะครับ Audio Noise นั่นเอง ตรงนี้นะฮะเขาชูโรงไว้ว่าถ้าเรากัดลาย PCB อ่ะของเมนบอร์ดฝั่งการใช้งานกับส่วนของ Audio ออกไป มันจะลดเขาเรียกว่าคลื่นเสียงอ่ะคลื่นเสียงสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับในการใช้งานนั่นเอง ออกมาก็ two way crossfire นะครับ ใช้งานระบบ crossfire ได้นะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ของทางNVIDIA SLI นั่นเอง ใช้งานได้นะ แต่ได้แค่ใบเดียวนะครับ อันนี้จะต่อได้ 2 ตัว ตัวนี้ก็เป็น SATA Express นะครับ มีมาให้เหมือนกันเช่นเดิม นี่ก็ฝั่งนี้เป็นสเปคก็ไม่มีอะไร สเปคเดี๋ยวเราก็ไปพูดข้างในอีกทีนึง เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับสาย SATA ให้มา 1 ชุดนะ เห็นแค่ 1 ชุดนะตอนนี้ มี 2 เส้น แล้วก็เจอเมนบอร์ดเลย แล้วก็สติกเกอร์นะครับ Ultra Durable คู่มือการใช้งานกับแผ่น driver นะฮะ แล้วก็แผ่นปิดหลัง Back I/O Panel ก็ประมาณนี้ มันก็คล้ายๆกันนะครับกับเมนบอร์ดในรุ่นทั่วๆไปสำหรับ bundle มาถึงตัวบอร์ดครับ ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมาในโทนสีดำพื้น PCB เนี่ยมีฝุ่น <laughs> มีฝุ่นจริงๆ พื้น PCB ของบอร์ดเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ sink เป็นสีดำตัดเล่นกับสีเทา ตัว sink ครับสีดำเป็นหมุดยึดนะนี่ CPU นะครับรองรับใน gen ใหม่นะครับ Generation ที่ 6 นั่นเองนะครับก็เป็น Socket 1151 ต่อมาภาคจ่ายไฟครับ ตรงนี้อยู่รวมชุดนี้หมดเลย ส่วนของภาคจ่ายไฟก็มีให้ใช้เขาเรียกว่าใช้พอประมาณไม่ได้ใช้อะไรเวอร์มากมาย เพราะไม่ได้ทำการ overclock ใดๆนะครับ ส่วนของปลั๊กไฟเลี้ยง CPU ครับ ใช้ในรูปแบบ 8 pin 1 ชุดนะครับผม มาดูส่วนของสล็อตแรมครับ สล็อตแรมมีการเล่นสีนะครับ โทนสีดำแล้วก็สีเทาตัดสลับกันนะครับ รองรับ DDR4 นะครับ bus ต่ำสุดก็ 2133 เป็นค่า Basic Default ใช้งานสูงสุดนะครับ Memory ได้ 64 จิกต่อมาครับ นี่อีกหนึ่งอันนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเมนบอร์ดที่สำหรับการใช้งานใช่ไหม USB 3.0 ครับ ที่จะต่อไปยัง front panel ด้านหน้าให้มา 2 ชุดด้วยกัน ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว USB เราก็ใช้กันเยอะนะ แต่ถ้าคนทำงานจะใช้เยอะมาก ส่วนตัวผมเคยต่อ external เนี่ย 3 ตัว ซึ่งพอร์ตข้างหน้ามันส่วนมากมี 2 ใช่ไหมแล้วที่เหลือก็เป็น 2.0 แต่ตัวนี้ให้มาคู่อย่างนี้ก็ต้องเป็น 4 ช่องนะครับ และหน้าเคสเคสใหญ่ๆหลายๆเคสก็มี 4 ช่องด้วยนะครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงครับ 20บวก4 pin 1 ชุดครับตรงนี้ ถัดลงมาครับใต้ CPU ครับตรงโอ้โอ้โอ้แทงแทงถัดลงมาครับใต้ตรงนี้ครับ CPU ครับเป็นช่องนะครับของ M2 ก็มีมาให้อยู่ใต้ CPU เลยนะฮะอันนี้ก็เป็น sink ของ H170 นะครับเป็นสีดำอลูมิเนียมมีโลโก้ Gigabyte เล่นลายสีทองเนาะสวยงาม ช่อง SATA ครับให้มาด้วยกันนะครับ SATA Express ให้มา 2 ชุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ SATA ที่ใช้งานได้ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 ช่องการใช้งานครับ ถือว่ามาตรฐานอยู่ 6 ช่อง สล็อต PCI ครับแบบ X16 นะครับ รูปแบบ X16 ให้มา 2 ตัว 2 ชุดนะฮะ 2 ชุดนี้ ก็รองรับการเชื่อมต่อ AMD CrossFire X นะฮะ แล้วก็มีสล็อตของ X1 อีก 2 ชุดเหมือนกัน แล้วก็มี PCI 2 ช่องอยู่นี้ ส่วนของด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เป็นแถบการใช้งานพวกการต่อปุ่มสวิตช์หน้าเคสทั่วไปนะครับ HD Audio ด้วย แล้วก็เป็น USB 2.0 นั่นเอง นี่ฮะ Amp Up Audio นะครับ ชุดพากย์เสียงของทาง Gigabyte จะเห็นว่า cab ของเขาเนี่ย จะไม่เหมือนพวกตัวเป็นบอร์ดนะ ตัวนี้จะทำมาแยกโดยเฉพาะของทางชุดเสียงนั่นเอง ตรงนี้เขาบอกว่ามีไฟ LED ด้วยนะเวลาใช้งานเป็นรูปเส้นของเขา ซึ่งดูข้างหลังก็มีเม็ดหลอดไฟอยู่นะ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะกล้อง ถัดมาดูด้านหลังครับ จะมี USB 2.0 ครับ 2 ช่องตรงนี้แล้วก็ PS2 นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น USB 3.0 นะฮะ พร้อมกับ 3.1 แล้วก็ Type A และ Type C เลย มี 3.0 อยู่นี้ด้วยอีก 2 ช่อง แล้วก็มี RJ45 พอร์ต LAN นะครับ อันนี้ก็เป็น HDMI VGA แล้วก็ DVI เอาไว้ต่อออกจอแสดงผลนะครับ นี่ก็ HD Audio ก็ประมาณนี้ครับกับบอร์ดเมนบอร์ดนะของทาง Gigabyte เป็นเมนบอร์ดที่เน้นในเรื่องของการใช้งานเป็นหลักนะครับ ไม่ได้มีฟีเจอร์ของ gaming พวกต่อเสียงต่ออะไรมากมายนะฮะ เป็นเมนบอร์ดที่น่าสนใจนะครับอีกหนึ่งตัว เพราะว่าทาง Gigabyte เนี่ยก็เขาออกรุ่นใหญ่เยอะนะ ต้องบอกว่ารุ่นใหญ่ออกมาราคาก็หลักหมื่นนะครับ รุ่นกลางๆก็ 5-6 พัน 7,000 นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่แพงมากนะสำหรับคนที่ไม่ใช่เรียกว่าเริ่มต้นแล้วล่ะ ต้องเรียกว่าเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ แล้วก็งบไม่ได้สูงมาก เอาไว้ทำงานทั่วๆไปได้นะครับ กับ H170 ก็เป็นชิปเซตที่รองลงมาจาก Z170 นั่นเอง ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีขายแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับกระแส H170 เริ่มมาแล้ว หลังจากที่ออก Z170 ไปนะครับ ชิปเซตส่วนนี้เริ่มมาแล้ว Gigabyte ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับผม โอเคสำหรับ H170 D3 HP ลืมชื่อ เพื่อนๆ สามารถติดตามชมบทคอลัมน์ได้ที่ www.complete-tv.com นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วย facebook.com/completeproduction สำหรับวันนี้ครับผมและทีมงาน Complete TV ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ